สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับพวกเราทีมงานนครฟางนะครับ วันนี้เจอกันที่บ้านฮักตำนะครับตำบลสะยายสมอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับและยังต่อเนื่องกับภารกิจเดิมนะครับคือการสร้างหุ่นฟางยักษ์นะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับ ตอนนี้ความสูง ในงานชิ้นนี้สูงถึง14 เมตรเลยนะครับผม ตอนนี้พร้อมกันแล้วเราไป ดูกันที่หน้างานนะครับเพราะว่าตอนนี้ทีมงานกำลังติดตั้งผลงานเพื่อที่จะ ทำงานให้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ เจอที่หน้างานเลยครับผม
สวัสดีครับมาพบกับนครฟาง Channel นะครับ วันนี้ทำงานเป็นวันที่7นี่ขนาดกำลัง ยกขา ขึ้นไปติดตั้ง ขนาดขาก็อยู่ราวๆประมาณ6 เมตรนะครับ
ครับผม อย่างที่ทีมงานได้แจ้งนะครับแค่ขาตอนนี้ก็ประมาณ6 เมตรแล้วนะครับซึ่งหุ่นฟางยักษ์ ชิ้นนี้นะครับ เป็น2ตัวด้วยนะครับที่นั่งอยู่คู่กันนะครับ แต่ละชิ้นก็สูง14 เมตรนะครับ ซึ่งเป็นผลงานที่สูงและก็ใหญ่มากนะครับใหญ่หมายถึงว่ามันมีความกว้างด้วยนะครับเพราะว่า ในงานชิ้นนี้เราต้อง สามารถที่จะทำให้ คนเนี่ยเดินเข้าไปในขาเดินเข้าไปในตัวได้เดินเข้าไปในแขนได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นงานชิ้นนี้ถือว่าเป็นงานชิ้นที่ใหญ่นะครับและกระบวนการตอนนี้คือเรากำลังที่จะเตรียม ช่วงขาเนี่ยนะครับยกขึ้นนะครับ ให้อยู่ใน action ที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดนะครับเพื่อที่จะประกอบส่วนด้านล่างนะครับ ส่วนตรงเท้านะครับ นะให้ได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานของพวกเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนครฟางของเรานะครับ และก็ถือว่าทุกท่านนะครับได้มาเรียนรู้กระบวนการไปพร้อมๆกับพวกเรานะครับ ทั้งน้องๆนะครับ น้องๆหนูๆน้องๆนักศึกษาพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ที่สนใจในเรื่องของหุ่นฟางนะครับ ก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกับพวกเราได้เลยนะครับทุกขั้นตอนนะครับ หรือว่าท่านอยากจะให้พวกเรานำเสนอแง่มุมไหนในเรื่องของกระบวนการหรือขั้นตอนในหุ่นฟาง เสนอแนะและคอมเมนต์มาได้เลยนะครับในช่องของเรานะครับผม เรายินดีนะครับที่จะให้คำปรึกษาและก็เสนอแง่มุมต่างๆในขั้นตอนต่างๆหรือในวิธีการกระบวนการต่างๆให้ทุกท่านได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับพวกเราได้เลยครับผม และหน้างานตอนนี้นะครับก็คือ การ ตั้งขาขึ้นมานะครับแล้วก็ ใช้โครงสร้าง เหล็กนะครับเหล็กกล่องในการที่จะค้ำยันเพื่อที่จะให้คงรูปทรงหรือว่า action ตรงนั้นไว้นะครับแล้วก็ทีมงานก็จะได้ทำงานในส่วน ที่เหลือนะครับในส่วนที่เข้าไม่ถึงในตอนที่ขานั้นนอนอยู่นะครับ ในส่วนของโครงสร้างนี้นะครับ ก็คงจะดำเนินงานไปเรื่อยๆนะครับก็คงจะใช้เวลา ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ พี่น้องท่านใดนะครับที่อยู่ ในตำบลสายยโสมหรือว่าอำเภออู่ทองหรือจังหวัดสุพรรณบุรีเองนะครับที่ท่านมีความสนใจนะครับที่จะเรียนรู้ในเรื่อง ของการทำแลนด์มาร์คนะครับหรือว่าการทำจุดสังเกตจุดสนใจให้กับพื้นที่ของท่านนะครับ แวะเวียนเข้ามา เรียนรู้กันได้นะครับในพื้นที่ตรงนี้เลยนะครับเรามีตัวอย่าง ทุกขั้นตอนนะครับเพราะว่าเราก็คงจะต้องทำงานอย่างนี้ไปทุกๆวันนะครับผม ครับผมในคลิปที่แล้วนะครับเราก็ได้นำเสนอในเรื่องของ การลงเสาเข็ม การประกอบเพื่อที่จะทำฐานรากนะครับให้ แลนด์มาร์คหรือว่าหุ่นฟางของเราเนี่ย เกิดความมั่นคงแข็งแรงขึ้นนะครับ และในคลิปนี้นะครับ ส่วนท้ายเราก็มี การนำเสนอในเรื่องของการประกอบโครงสร้างนะครับการดัดเหล็กเส้นนะครับ การขยายแบบขึ้นมาเป็นลักษณะเส้นนะครับบนกระดานหรือว่าไม้อัดตรงนั้นนะครับ และคราวนี้เราก็ มีการดัด เหล็กเส้นนะครับให้เป็นไปตามเส้นไปตามเส้นเอาท์ไลน์ที่เรา ออกแบบไว้นะครับ หลังจากนั้น ก็มีกระบวนการที่จะเอาเส้นเหล็กเหล่านั้นนะครับมาประกอบขึ้นเป็นรูปทรงนะครับซึ่งก็เป็นแค่รูปทรงย่อยนะครับซึ่งแยกออกมาแต่ละส่วนหลักๆเพื่อให้ทำงานง่ายนะครับ แล้วพอประกอบส่วนต่างๆให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเอาไปประกอบในชิ้นใหญ่นะครับ ก็คาดว่าน่าจะอีกสักประมาณอาทิตย์หรือ2อาทิตย์ข้างหน้านะครับผม และสุดท้ายนี้นะครับก็ ขอฝากให้ทุกท่านนะครับติดตามผลงานของพวกเรานะครับทีมงานนครฟางนะครับ เราจะเป็นทีมงานที่สร้างสรรค์สิ่งดีๆสิ่งสวยงามให้กับพี่น้องทุกท่านได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับพวกเราครับผมขอบคุณมาก สวัสดีครับผม